เอามุกเอาดูเลยเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอ เอ้ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. สาม เก๊กเก๊กลงมาอยู่ มันมีโปรแกรมปิดหน้า มองไม่เห็นหน้าหลานกูอะ
เป่าให้ดับดิเป่าให้ดับ
ต่อให้ดับนะเว้ยห้ามใช้ตะกร้วยนะเว้ย
มีการถามมาแล้วมันเป่าดับไหม
ต่อให้ดับนะเว้ย
หมดแล้วแหละ